ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการเติมสีข้อความนะครับ เพื่อให้เป็น2สีนะครับ ไม่รอช้าครับไปทำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับไปที่แทรกครับ ก็เลือกกล่องข้อความครับ1กล่องนะครับผม จากนั้นก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ จากนั้นก็ เปลี่ยนฟอนต์นะครับเลือกฟอนต์ตามที่ต้องการนะครับ ผมจะใส่เป็นฟอนต์ Mali นะครับ ถ้าใครสนใจฟอนต์นี้เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปครับผม เพิ่มขนาดเป็น 36 ครับ จัดกึ่งกลาง พอได้แล้วนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับตรงข้อความหรือเลือกที่รูปแบบครับ ไปที่เติมสีรูปร่างนะครับ ติ๊กตรงไม่เติมนะครับ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างครับ ติ๊กตรงไม่มีเส้นกรอบครับมีแต่บะหมี่เหลืองไม่ใช่แล้วครับ เราติ๊กไปครับผม โอเคจากนั้นเราก็ Copy ครับ เพิ่มมาอีก1กล่องครับ เราติ๊กอันแรกนะครับผมไปที่ เส้นกรอบข้อความนะครับ เลือกน้ำหนักครับ แล้วก็ เลือกความ เข้มนะครับเข้มสุดเลย จากนั้นมาติ๊กอันที่2ครับผม แล้วก็ตรง ไปที่สีเติมข้อความนะครับ เลือกไล่ระดับสีครับแล้วก็การไล่ระดับสีเพิ่มเติม จากนั้นติ๊กตรงเติมไล่ระดับสีไล่ระดับนะครับ ก็จะมีจุดเปลี่ยนการไล่ระดับสีนะครับก็จะมี มาร์กอยู่3ที่นะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ อันนี้ เราก็ติ๊กตรงมาร์กอันแรกนะครับเพิ่มสีครับ ผมให้เป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้ก็เป็นสีเหลือง และตรงนี้คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่ม เป็นสีแดง เห็นว่ามันก็เป็นข้อความก็จะกลายเป็นการไล่ ระดับสีนะครับ แต่ผมจะให้เป็นแยกเป็นชั้นเลย แล้วก็ เลื่อนตรง mark สีแดงนะครับ มาทับตรงเส้น mark สีเหลืองนะครับ ก็เห็นว่าสี สองสีมันแยกชั้นกันนะครับ ปิดไปเลยครับ จากนั้นเราก็ลากข้อความตัวนี้นะครับไปซ้อนทับข้อความอันแรกนะครับ เลื่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การ เติมสีนะครับ เป็น2สีโดยการแยกชั้นกันนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง Hmuak fang ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ